สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ Job Resume ตำแหน่งงาน Infrastructure Engineer นะคะ ตำแหน่งงานนี้ทำอะไรอะคะ ออกแบบ ตั้งค่า ปรับใช้ และบำรุงรักษาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับระบบ ไอ ที Infrastructure เช่น Network Switch Access Point ซี ซี ที วี Access Control ค่ะ รวมไปถึงการทำ Site Preparation เช่น การคุมการติดตั้งอุปกรณ์ในห้องเซิร์ฟเวอร์ และสายสัญญาณค่ะ คำอธิบายสายงานค่ะ เป็นคำรอบด้านค่ะ เพราะว่าตำแหน่งสายงานนี้อะค่ะ จะทำตั้งแต่การจัดเตรียมห้องเซิร์ฟเวอร์ และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อในระบบขององค์กรนะคะ เพื่อให้อุปกรณ์ทุกอย่างสามารถเชื่อมต่อกัน แล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Technical Skill อะค่ะ ก็จะมี Basic Network Basic Windows Skill Basic Linux Skill ไอ ที Support Skill ค่ะ Basic Network เข้าใจการทำงานของ วี แลน ไอ พี Address ซึ่งเป็นพื้นฐานการตั้งค่าอุปกรณ์ Network ค่ะ สอง Basic Windows Skill สามารถตั้งค่าและตรวจสอบการใช้งานเครื่องที่ใช้ โอ เอส ของ Windows ได้ค่ะ สาม Basic Linux Skill ค่ะ เข้าใจและใช้คำสั่งเพื่อตั้งค่าระบบปฏิบัติการที่เป็น Linux ได้ค่ะ สี่ ไอ ที Support Skill สามารถแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้เบื้องต้นค่ะ Soft Skill นะคะ ก็จะมีความกระตือรือร้น สามารถทำได้หลายงานในเวลาเดียวกัน สามารถจัดลำดับความสำคัญของงานได้ มีการวางแผนและประเมินผลกระทบ สามารถสื่อสารและเป็นผู้ฟังที่ดีได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นทักษะทั้งหมดค่ะที่ทาง Infrastructure Engineer ควรต้องมีค่ะ สำหรับคนที่สนใจสายงานนี้นะคะ สามารถศึกษาอย่างน้อย สอง วิชาที่จะบอกต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีวิชาระบบเครือข่ายค่ะ การตั้งค่าของกลุ่มคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูกนำมาเชื่อมต่อกัน เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ และใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในเครือข่ายร่วมกันได้ค่ะ เช่น การเชื่อมต่อสายแลนหรือ Wi-Fi นะคะ ความรู้พื้นฐานที่ต้องเข้าใจนะคะ ก็จะมี โอ เอส ไอ เจ็ด Layer ค่ะ การคำนวณ ไอ พี Address Switch Routing Topology อะค่ะ แล้วก็อีกวิชานะคะที่จะต้องรู้ก็คือวิชาระบบปฏิบัติการค่ะ ศึกษาการทำงานของชุดโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการควบคุมจัดการทรัพยากร ดูแลการดำเนินงานภายในต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ และเป็นตัวกลางในการประสานงานการทำงานระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ค่ะ โดยความรู้พื้นฐานที่ต้องเข้าใจนะคะ ก็จะมีการทำงาน การตั้งค่า และการติดตั้ง Microsoft Windows หรือระบบปฏิบัติการที่เป็น Linux ค่ะ ตัวอย่างวิชาที่ได้ยกไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าอยากจะศึกษาเชิงลึกจริงๆ ทางทีมก็สามารถ support ให้ไปเรียนแล้วก็สอบเพื่อนำใบ cert กลับมาได้ค่ะ ผลงานที่ท้าทายที่สุดก็จะเป็นงานการเปลี่ยน core switch จากแบรนด์หนึ่งที่ลูกค้าใช้อยู่ค่ะไปอีกแบรนด์หนึ่งทำไมงานนี้ถึงท้าทายนะคะ เพราะว่า core switch นะคะเป็นศูนย์กลางหรืออุปกรณ์หลักของระบบเครือข่ายค่ะ ถ้าเทียบก็จะเหมือนกับหัวใจของคนเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ทำงานแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต้องตรวจสอบความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งแบรนด์ใหม่และแบรนด์เก่านะคะไม่สามารถใช้คำสั่งเดียวกันได้ค่ะ เป็นงานที่ต้องจำกัดเวลาในการเปลี่ยนอุปกรณ์ค่ะ เพราะเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์หลักที่ระบบเครือข่ายใช้อยู่ ซึ่งไม่สามารถมีdowntime ได้นานนะคะ งานนี้ผ่านมาได้ยังไงนะคะ ก็อย่างแรกเลยค่ะ ต้องมีการตรวจสอบแผนระหว่างทีมและลูกค้าค่ะ แล้วก็มีการทำ checklist ของขั้นตอนเพื่อตรวจสอบสถานะ ก็ประเมินความเสี่ยงของทุกขั้นตอนนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ แล้วก็มีแผนการรับมือยังไงค่ะ แล้วก็ต้องมีชื่อผู้รับผิดชอบนะคะในการทำในแต่ละขั้นตอนต่างๆ เพื่อติดตามต่อได้ค่ะว่าใครทำงานนี้เสร็จแล้วบ้างค่ะ แล้วก็งานไหนที่ยังไม่เสร็จก็จะไปช่วยกันดูค่ะว่ามันติดอะไรอยู่ค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายค่ะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากงานนี้นะคะ ก็คือการวางแผน การกำหนดขั้นตอน ประเมินความเสี่ยง แล้วก็วิธีคิดในการแก้ไขปัญหาค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ การเชื่อใจคนในทีมค่ะ โดยการมอบหมายงานให้รับผิดชอบ พร้อมกับ support เมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ก็ทำให้งานนี้มีคุณค่าทางจิตใจอะค่ะ แม้ว่ามันจะเป็นงานที่ยากและกดดันค่ะ พวกเราก็สามารถทำมันแล้วก็ผ่านมันมาได้ค่ะ โอเคค่ะ ทำฟอร์มเรียบร้อยแล้วกดส่งเลยดีกว่า แล้วก็สำหรับคนที่สนใจและอยากมาร่วมงานกับพวกเรานะคะ สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของพวกเรา และพวกเราสามารถ support และเรียนรู้ไปพร้อมกันได้ค่ะ และนี่ก็คือ Job Resume ตำแหน่ง Infrastructure Engineer ค่ะ